สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับน้อง Pop Mart Art Toy ตอนแรกว่าจะหยุดซื้อแล้ว แต่ชอบคอลเลกชันหนึ่งก็คือเป็นคอลเลกชันน้องคนนี้เปิดเลยไม่ต้องเว้นเยินเยอะ ตัวคอลเลกชันน้องมาเค พอดีฝากเขาซื้อที่เกาหลี ก็ฝากเขาหิ้วมาให้เนาะก็เลยแบบว่าพอมองไปแล้วเฮ้ยมันมีมาเค ก็เลยให้เขานั่นมา แต่ไม่สามารถที่จะแบบว่าจะยกบล็อกได้มันคือแบบ ก็ราคาก็ยังนั่นอยู่เพราะน้อง ก็ตกราคาพอสมควรอยู่ก็เลย เอามาแค่ที่เห็นอยู่ในกล่องที่เหลือก็คือ5ตัว ก็เลยเอามา5กล่อง แต่ว่าเมื่อตอนที่อยู่ที่บริษัทแกะไปแล้วกล่องนึงเพราะคนอยากเห็นน้องไงเราก็เลยแกะไปแล้ว1กล่องจ้ะ ก็เลยแกะไปแล้ว1เจาะกล่อง แล้วก็ได้น้องบอลลี่เบบี้บอลลี่มาด้วย1ตัว นี่เราได้ตัวนี้ เนี่ยคอเขาว่าน่ารักทุกตัว อยากให้ดู เห็นไหม คอเขานี่คือน่ารักหมดทุกตัวนะ ก็คือมันเหมือนแมนๆหน่อยอะแต่ว่าก็โอเค นี่จะให้ดูที่แกะแล้วก็คือตัวนี้ค่ะ น้องจะเป็นตัวนี้ น้องก็คือจะมีแค่ฝาครอบเฉยๆ is r is r โอเค น่ารัก ได้มา1ตัว อันนี้เขาจะมีชื่อไหมอะ AFS MK Duck น่าจะเป็นชื่อเขา น่าจะเป็นชื่อตัวนี้ นี่ ถ้าตัวข้างในเปิดมาแล้วเขาจะเป็นไอ้นี่ แต่อันนี้เราปิดฝาน้องไปแล้ว เขาจะมี มันมีตรงที่ให้ลงล็อกมันอยู่ มันก็เลยปิดไป เฮ้ยแต่ตัวแม่งเท่มาก ตัวใหญ่มาก อ่ะ แล้วส่วนน้องบลลี่ก็แกะไปแล้วตอนอยู่ที่ทำงาน อยากรู้ว่าซ้ำไม่ซ้ำจะได้แลกกับคนอื่นเขา ก็ได้น้องคนนี้มา How old are you? How old are you? ได้ How old are you มาจ้า นี่จะให้ดูน้องตัวจริง น้องเป็นตัวนี้ค่ะ ในรูปเขาจะนั่งนะ แต่ตัวจริงน้องยืนค่ะ How old are you? ชุดสีม่วงน่ารักมาก น้องน่ารักมากจริง เดี๋ยวเอาไปใส่กล่อง เรามีกล่องอยู่ เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแบบแกะแบบเยินมาก เรามาเปิดมาเคอีก เรามาเปิดมาเคอีก4กล่องดีกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น นี่เดี๋ยวเอาอันนี้เก็บไว้ ตัวซิลิก้าเจล เก็บไว้ไปใส่ในตู้ นี่เลยกล่องแรกมา กล่องแรก เอ้ย กล่องที่2จาก5กล่อง เปิดเลยค่ะ ไม่ต้องรอช้า ไม่ต้องรีรออะไรใดๆทั้งนั้น เราจะมีปัญหากับกล่องจุ่มนิดหน่อย ตรงที่ว่าเราเปิดแล้วแบบ คือมันพัง โอ้ย เนี่ยเขาเปิดนี้มาแวบ แวบดูการ์ดก่อนดีไหมดูการ์ดก่อนดีกว่าว้าย ดูการ์ดก่อนดีกว่า ได้ตัวนี้ นี่ที่เราอยากได้ตัว snow เขามีชื่อไหม Snowman นี่ตัวนี้ตัว snowman ตัวนี้เขาชื่อตัว duck ตัวนี้ตัว snowman โอ้ยตัวจริงน้องเป็นอย่างไร ตัวจริงน้องเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะเอามาดูกันตัวจริงน้องเป็นอย่างไร
ป่วยง่าย
นะมา
ติดโรค
โอเค อันนี้คือกล่องน้อง นี่ตัว snow ค่ะได้ตัว snow ค่ะตัวที่สอง ตัวที่สองเราได้ snow <gasps> เสี่ยงมากเลยนะแต่ขอให้ไม่ซ้ำ นี่ snow เขาเป็นอย่างนี้น่ารักมากเลยน้อง snow อ่ะ ฝาเขาเปิดได้นี่เปิดมาจะเป็นน้องคนนี้อยู่ในนี้ Snowman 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 นี่ก็จะมี เจ้าบู้อยู่ด้านในนี่ดูแบบดีสวยอ่ะเขาทำให้ดูเหมือนเก่าดูเหมือนแบบ เฮ้ยสวยมากค่ะมันคือคุ้มมากอ่ะ มันคือคุ้มมากจริงเดี๋ยวเอาแกะพลาสติกออกจากแขนน้องก่อน น้องเขาจะแบบห่อหุ้มพลาสติกไว้ กล่องที่สอง ของตัวนี้ นี่ คือแบบถุงน้องก็ใหญ่นะคือคุ้มมากอ่ะตัวเนี้ย อันนี้ได้ snowman ตัวที่สองเคมาเค
ต้องติดยาแน่นอน ต้องติดยาต้องไปแว้นมอเตอร์ไซค์เร่ร่อน
มา ต่อไปกล่องที่สาม แวบแกะเลยจ้ะไม่ต้องรอช้าไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องวุ่นเวอร์ ไม่ต้องอะไรมากมาย ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร เราเห็น เฮ้ยมีปีกค่ะเราได้น้องมีปีก เราได้น้องมีปีกตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่อเฟรมน้องเฟรมน้องเฟรมออกมาแล้วจ้า นี่ค่ะ ถุงซิลิก้าเจล
จากโรงเรียนไปบ้านไม่ได้
นี่การ์ดไว้เฟรมน้องเฟรมน้องเฟรมน้องเฟรมมาดูตัวจริงน้องกัน ฉีกซอง สีแดงแรงฤทธิ์พิชิตไพรีจ้านี่เฟรมสวยมากเฟรมสวยมากสวยจริง ดูด้านหน้าด้านหลังดิ น้องเฟรมสีแดงค่ะ เดี๋ยวแกะไอ้นี่ก่อน
ได้เปียโนมา ทำโรงเรียน
เดี๋ยวขอแกะก่อนนะ
อยากเล่นกีตาร์ บ้านเลยอุ้ยเปียโนดีกว่า ตัดสินเรียบร้อย แม่จริงๆนะ
แขนเขาขยับได้ด้วยนะ
คนละฟังก์ชันกับเขา เขาเรียนมา เล่น เขาให้ครูมาสอนหรือว่าเรียน ไอ้ครูมาสอน
เดี๋ยวขอแกะ
ไอ้ครูมาสอนแบบในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเล่นเปียโน นู่นนี่แล้วก็ ที่บ้านก็จะมี วัฒนธรรมครอบครัวประหลาดประหลาด อย่างเช่น ลูกชายก็เป็นคนทำกับข้าว จะใช่ไหมเนี่ย ลูกชายต้องเป็นคนทำกับข้าว อ้าวมันมีลูกสาวเหรอ ไม่มีตอนแรกยังไม่มี คือ จำความได้เนี่ย กูพ่อกูปู่กูไม่มีที่ทำกับข้าว พ่อกูทำกับข้าว เออทำกับข้าวอ่ะ แล้วกูก็มีหน้าที่ทำกับข้าวพอเริ่มโตมาสักอายุสักประมาณ12
แกะเลย
13พอโตแล้วโตแล้ว
สวยมาก เดี๋ยวเราจะมาประกอบ
บ้านคนเยอะ
น้องตัวเฟรม
มอบหมายหน้าที่เลย
น้องเฟรมก่อน
เด็กพี่ชายก็จะเป็น กิจการนอกบ้าน ก็ไปช่วยพ่อคือเป็นหน้าที่บ้าน
น้องเฟรมเขามีอะไรอยู่ในนี้มั่งไม่ต้อง
พี่ชายก็เป็น extrovert ชอบผู้คนชอบ
นี่จะเป็นหน้ากากเขา
นู่นนี่นี่นั่น ตอนเด็กๆกูนี่เป็น introvert
ประกอบใส่
ขี้อายแบบว่า
อุ้ยมันน่ารักจังเลยอะ
เวลา ที่เชียงใหม่มันจะมีร้าน
กรอบใส่
ขายไข่
เดี๋ยวดูรูปดิ
ไข่เจ๊งแล้วเขามี
ไอ้นี่ติดตรงไหนวะ
พี่ชายคนโตก็แบบ
อ๋ออันนี้ติดตรงนี้
หน้าตาดีกว่าแล้วก็พูดเก่งมันก็จะนั่งหน้าร้านตอนก็จะแบบ อีพี่ชายไป ไข่ไหมครับคุณพี่ครับเชิญก่อนนะครับไข่ดีไข่สดไข่สดจากฟาร์มลูกค้าเลยเรียกลูกค้าชอบแกล้ง แกล้งบอกเนี่ย เออ ทั้งบ้านเลยเนี่ยรู้เลยเราก็แบบทำไมอ่ะ นะที่บ้านเรียกนายว่าอะไรผมถามได้ไหมครับ เน็กใช่ไหมเน็ก เออน้าไม่ชื่อเน็ก เน็ก อ๋อผมรู้ว่ามาจากไอ้ snake ไม่เลยเน็กแต่เน็กมาจาก snake ที่แปลว่างูเน็กโอเค
อุ้ยประกอบแล้วน่ารักมาก
อ่ะเน็กมาเรียกลูกค้ามาแล้วกูขาย
อันนี้น้องเฟรม Snow Frame Dust
อายทำกิน
กล่องที่
ครับ
สี่
ให้
กล่องที่สี่ได้อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ
มี สองคน กับพี่ชายสองคนครับ
ได้อะไรอ่ะ
แล้วก็
กล่องที่สี่
มามีน้องสาวเป็นคนโต แล้วก็ เนี่ยแหละพอเราเป็นแบบว่า
กล่องที่สี่ฉันได้อะไร
introvert เนี่ยเราจะไม่ชอบสังคมอะไรก็มีหน้าที่อยู่บ้าน
โอ้ โอ้มีฐานจ้า
เป็นพ่อบ้าน
มีฐานจ้า
ทุกคนก็จะตื่นออกจากบ้านก็จะแบบ
กล่องที่สี่ฉันนะ
ลุกจากเตียงตกใจเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าได้ secret
แม่ก็ช่วยคนกลับมาโรงเรียนก็
ฉันได้ secret หรือเปล่า ฉันได้ secret
ก็
ฉันได้ secret ด้วยเลิศอ่ะเลิศอ่ะ เลิศเฉยอ่ะ น้องคุณ น้องคุณ
แล้วก็จะ
หมาที่บ้านตกใจ
มีลูก
หมาที่บ้านตกใจอะได้ secret อ่ะ ฉันได้ secret ฉันได้ secret ฉันได้ secret เขตเขตเขต secret secret ฉันได้ secret โอ้โห นี่ secret ก็จะเป็นตัวนี้
นี่ตั้งแต่13เนี่ย
น้องเป็นตัวอะไรวะ
ฝุ่น
secret คือ
เพื่อน
Repair Moon
ข้าวมากินข้าวกัน กินเสร็จแล้วทุกคนไปกูก็ล้างจานถูบ้าน
ไท
แล้วก็เก็บจัดบ้าน
ฉันได้ secret เดี๋ยวให้ดูที่กล่องให้อีกที
ไม่
เฮ้ย คือฉันได้ secret อ่ะ
ใหญ่มันต้องมีคนช่วย ออกไปซื้อกับข้าวให้
ดูเดี๋ยวฐานขอตั้งฐานน้องก่อน
ที่ออกไปเพราะพ่อ
ตั้งไงวะ
มาก เป็นคู่หูในการหาคู่หู
เขามีฐานตั้งเขาด้วยนะนี่
เอาแล้วนะตอนนั้นนะมีแบบคิดบ้างไหมว่า ทำไมกูไม่ทำให้คน
เอาแล้วมันจะอยู่ไหมเนี่ย มันไม่อยู่อ่ะ
แล้วแบบมานั่งเลือกหาที่โดน
มันไม่อยู่เหรอ แล้วทำไงวะ
คือพ่อไม่เคย
ทำไงให้มันอยู่อ่ะ
เวลาพ่อจะฟังอะไรหรืออะไรเงี้ยหรือจะพลุบอะไร
นี่เขา
จะยุ่งเจอ
อันนี้ได้
โดนแต่ตะปูอ่ะพ่อบอกเลยว่าอย่าให้ฉันเจอขี้ฝุ่นในบ้านนี้ เตรียมโดนเนี่ย กูก็โอเค
หรือว่านี้วะ
แค่ยากนะ
นี่
ถูบ้านกวาดบ้านสวยๆ น้าไม่ใช่พี่เกียวทำไมน้าเช็คพี่เกียวอีกที ไม่เลยตอนนั้นเราก็ไม่มีความพี่เกียวก็เหมือนเขาช่วยอ่ะแล้วพ่อก็จะมีความสามารถในการหาขี้ฝุ่น
เดี๋ยวนะขอเวลา
ในการหาขี้ฝุ่นจนในที่ที่เราแบบ เฮ้ยกูนึกไม่ถึงเลยอ่ะอย่างเช่น ประตู คุณเห็นประตูบานหนึ่ง สันประตูข้างบนอ่ะ ใช่กูทำหน้า
สวยเลยค่ะ
สันประตูบนบ้านอ่ะ
สวยเลยค่ะ
ต้อง ไม้ชักสิ ใช่เลย เลย
ฉันได้ secret ฉันได้ secret
โอ้ ใช่มันจะมองไปที่กรอบรูปอย่างเงี้ยรูปพ่อเนี่ย บนกรอบรูป บนสันกรอบรูปอ่ะมองไปที่แอร์
อุ๊ยเชี่ย
บนหลัง
โอ้ย คันหู
พ
เล็บ่บาดหู
อก็จะต้องสารแนเข้าไปขึ้นไปหาให้เจอ มันก็เลยเกิดเป็นการ
เล็บบาดหู
ต่อสู้อะไรกันบางอย่าง
ผมเนี้ยอยู่มา
เพราะว่าเขาเจอก็จะตีเลย
วันนี้วันที่ 4แล้ว
ตีเลยแม่งตบกระบาลเลยตีข้าง
นี่ค่ะทำตั้งแต่วันจันทร์
เลยพัวเลย
ยังได้อยู่
มาอย่างนี้เลยอ่ะ
อันนี้น้องจะถือนี่ไง
คือ
น้องคนนั้นเขาจะถือ
มันก็เลยเป็นการต่อสู้กันอย่างหนัก มันก็เลยทำให้กูติดนิสัยเหมือนคนห้องเนี่ยกูจะเป็นคนจะยุ่งอย่างนี้ถุยได้คนพื้นอะไรอย่างนี้หรอไหม
นะ
นิสัยอะไรอย่างนี้ไปเลยกูจะเป็นคนไม่เคยมานั่งเนี่ยถุยได้ กูจะเป็นคนเก็บ detail วันไหนไปในออฟฟิศผม ข้างบนจะมีรางรถไฟผ่าน ครับ ง่ายคุณจะไปไหน อย่างน้อยคุณมีรูปไหนคุณจะไปเจอขี้ฝุ่นเพราะผมก็ถ่ายทอดความโรคจิตผมสู่แม่บ้านสู่ butler ผมสู่แม่บ้านใหญ่ แล้วกูก็ไปยุ่งอย่างนี้เหมือนกันแต่เพียงแค่ไม่ตีเท่านั้นเองกูจะเห็นในที่ที่มันแม่งไม่มีคนสนใจใยดีอ่ะ ที่ที่มันจะมีขี้ฝุ่นเนี อยู่อะไรเงี้ย มึงจะไม่เจอที่
ฉันได้ secret ฉันได้ secret โอเค นี่เดี๋ยวจะให้ดู
คุณดูหรอกคุณว่าหรือเปล่า
ตัวน้อง secret เนี่ยค่ะ
เพราะว่า
เขาจะแบบว่าเดี๋ยวต้องหากาวมาติด นี่ เขาจะเป็นยืนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เขาคือช่างซ่อมกิติมศักดิ์
คนๆกันไป
นี่ก็คือช่างซ่อมหุ่น เป็นตัว secret ใดๆของน้องทั้งหลาย คือมันน่ารักมากเลยอ่ะ
ใครสักคนก็มีหน้าที่ปา
กล่องสุดท้ายแล้ว ทุกคนกล่องสุดท้ายแล้วมาดูมาลุ้นกัน เฮ้ยได้ secret ก็คุ้มแล้วนะจ๊ะ
ใหญ่ที่หายไปเลย
กล่องนี้มี secret จ้า
ก็จะงงๆ
ตัวอะไร
ทีนี้มันก็จะเริ่ม
ตัวอะไร
เราก็จะเริ่ม
อุ้ยสีชมพู ฉันได้สีชมพู
คือทุกครั้งที่เราชี้
สีชมพูโอ้โหน้องหนักมากสีชมพู
แม่บ้านก็จะ
คือน้องตัวหนักมากสีชมพูอ่ะ ได้ตัวนี้ สีสวยด้วยค่ะทุกคน เฟรมมิงเอ้ยไม่ใช่ชื่อเฟรมิงโก
อาบน้ำ
เฟรมิงโก หรือฟลามิงโกนั่นเองอุ้ยฉันได้ตัวนี้ฉันได้ อ๋อเขาจะมีคู่ SF เป็นคู่ตัวชื่อตัวไอ้นี่ของเขาชื่อรุ่น
จะมาเป็นพ่อ
ฟลามิงโกนี่ก็จะเป็น FS Prototype อะไรอย่างเงี้ย
ภาวะนี้มันคงเกิดขึ้นกับทุกคนในทุกครอบครัว
SF Labubu
มันคงเป็นเรื่อง generation gap ด้วยมันคงเป็นการถ่ายทอดอะไรบางอย่างจาก
อ๋อ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ได้ไม่ซ้ำค่ะ
อายุน้อยกว่า
ดีใจมากเลย
เข้าใจ
โอ้ยที่เกาหลีเขาดีอย่างเนาะเขาต้องขายให้หมดบล็อกจริงๆ แต่ของที่ไทยก็คือหมดบล็อกก็เหลือกล่องสองกล่องก็จะเอามาวางรวมอย่างเงี้ย บางทีเราก็จะได้โอกาสซ้ำอ่ะ
แรกๆเรา
สูงมาก แต่อันเนี้ยคือ
โต
ต้องขายให้หมดบล็อกจริงถึงจะเปิดกล่องใหม่
ใจพ่อ
คือโอเคโอเคสำหรับที่เกาหลีนะ
กูรู้สึกว่า
สำหรับร้านที่ไทยหมายถึงร้านข้างนอกอะไรอย่างงี้นะเขาคือแบบว่า
พ่อบอกว่า
โอกาสซ้ำมี
การพาเพื่อนมาที่บ้าน
99% โอ้ยเจ็บหูเลยเมื่อกี้ นี่หน้ากากน้องเป็นสีชมพูจ้า ได้คอเล็กน้องชมพูจ้า
ตอนนั้นก็ให้เหตุผลแล้วก็มีอยู่ปีหนึ่ง ซึ่งก็ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนที่คบกันอยู่ชื่อไอ้กบปิยพัฒน์ ก็เป็นเพื่อนสมัยมัธยม
สวยมากแต่ละตัวเดี๋ยวจะสาดให้ดู ที่ได้ของมาวันนี้ โอเค
มันก็มาหาที่บ้าน แล้วเด็กบ้านก็ว่า
ขออันนี้ก่อน
เฮ้ยกบ
อันนี้มันติดอะไรวะ ติดอะไรวะ อ๋อ ติดกันแบบไอ้นี่หลุด เฮ้ยเขาใส่ใจนะ กันแบบอุปกรณ์น้องหลุดน้องร่วงก็จะติดสกอตเทปมาไว้ น้องทำอะไรได้ไหม ทำอะไรไม่ได้ น้องเป็นแค่นี้ number 5 นี่ น้องเป็น number 5
ไหนดูบ้านกูหน่อยที่
นี่เปิดมาน้องจะเป็นหัวสีชมพู น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายแบบ น้องยังไม่ได้ใส่หน้ากากเนาะ กับแบบว่าโอ้โหนี่เลยตัว secret อยู่ตรงกลางเลยจ้ะ พี่มีมากับตัว secret ค่ะอยู่ตรงกลางเลยค่ะ คุณ secret ของฉัน เฮ้ยฉันได้ secret 3ชิ้นแล้วนะตั้งแต่เปิดมาเนี่ย พวงกุญแจ secret อันนี้ต้องเปิดก่อนเปิดหน้ากากน้องก่อนให้เห็นก่อนว่า น้องเป็นเยี่ยงไรนะคะอันนี้เขาเปิดได้ในตัว เราจะเปิดน้องไว้ ส่วนนี้เขาจะมีหูตัวนี้แหละที่เราชอบเหมือนกันตัวสีแดง เนี่ยจะเปิดตัวนี้ไว้แล้วก็ได้น้องตัว น้อง Baby Molly Baby Molly ลูก How old are you ถามว่าอายุเท่าไหร่อะคะ เนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วคะอายุเท่าไหร่แล้วคะ อายุเท่าไหร่กูก็ได้เล่นได้หมดอะป๊อปบี้ อุ้ยแบตจะหมดแบตจะหมดแบตจะหมดแบต น่ารักมากเลยอะตัวเขาจะตัวเล็กๆนะเขามีตุ๊กตาค่ะ เขามีตุ๊กตาอยู่ในมือนะคะ
ชี้ มันยืนมอง
อุ้ยน่ารักเชียร์ How old are you
ไม่รู้แล้วก็อ๋อก็เพื่อนแหละครับว่ายน้ำกับตีเทนนิสเสร็จแล้วก็เขาเลยว่า
ดูซองเขาดิคือใส่ใจมากนะ ชอบ ใส่ซองเคมาดิ เอาซองเคมาก็จะเป็นแค่ ชื่อเคมาแต่ไม่มีรูปนะ คือเราจะให้ดูเคมาเคมามีทั้งหมด12ตัว2 4 6 8 10 12 12ตัว12ตัวแต่ที่เรามีอยู่แล้ว6ตัว
ตีว่าแมง
เอาคอนี้1คอนี้1
พ่อ
นี่ได้คอนี้1ได้มานี้1ตัว คอนี้1ตัว1
ไฟไหม้บ้านข้างหลังเขาก็ไม่รู้
2รุ่นนี้มี3รุ่นนี้มี4รุ่นนี้มี5รุ่นนี้มี
ใช่ไหมว่า ไอ้เรื่องบ้าน
เรามี6ตัวดีกว่า1 2 3อ๋อแล้วเราก็ได้ตัว secret เลย
ตื่นมาโรงเรียน
รุ่นนี้ไม่มีเลย รุ่นสีฟ้ากับสีนี้ไม่มีเลย มาจะถ่ายให้ดูว่าวันนี้ damage รุนแรงมากได้น้องอะไรมาบ้างนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
มาเลยไอ้กบเล่าเลย
background ข้างหลังอาจจะนั่นไปหน่อยไม่เป็นไร
กบเขาเล่าเวอร์
pan ค่ะ pan น้องค่ะ
เล่าเวอร์ เนี่ย ไม่มีชิ้นดี ความหวาดกลัวแสดงว่า เฮ้ยไปบ้านเราเปล่าวันนี้ เสร็จปุ๊บ
ไปทางขวาแล้วหมดแล้วไปทางซ้าย
เริ่มเรียนเสร็จปุ๊บมากองสนามบาสแล้วรถ
นี่ตัว secret ค่ะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ นี่ค่ะ เปิดหน้าค่ะ เปิดหน้าค่ะ นี่น้อง Baby Molly Baby Molly Baby Molly เดี๋ยวดูตอนประ